ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับ icepadie แล้วนะคะ วันนี้เนี่ยไอซ์จะมา Review mask ให้ดูกันค่ะ ต้องบอกกันเลยว่าไอซ์เนี่ยนะคะเป็นคนที่ชอบมาสก์บ้ามาสก์มากๆเลยนะคะ mask เป็นประจำแทบจะมาสก์ทุกวันเลยก็ว่าได้นะมันเป็นหนทางลัดที่ทำให้หน้าเราใสได้ดีที่สุดแล้ว แล้ววันนี้เนี่ยก็เลยจะมา Review mask หนึ่งตัวที่รู้สึกว่าเฮ้ยดีอะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นสูตรหน้าใสภายใน 3 วัน หน้าใสภายใน 3 วัน
หน้าใสภายใน 3 วัน
มาสก์รัวๆติดๆกันค่ะ 3 วันเท่านั้นนะคะ หน้าเราก็จะใสแล้วก็พร้อมที่จะแต่งหน้าแล้วก็ไปงานไหนก็ได้เลยค่ะ ซึ่งมากันก็คือจะดึง ove Clear ค่ะ อันนี้เนี่ยมันเป็นมาสก์ที่มาจากเกาหลีค่ะเกิดว่าดูจากหน้าซองของมันเนี่ยก็เห็นว่าเฮ้ย ต้องมีความเกี่ยวข้องอะไรกับหอยทากนะคะ ไอ้พวกครีมหอยทากเนี่ยมันมีช่วงหนึ่งที่มันดังมากๆนะคะ เพราะมันทำให้หน้าเราเนี่ยเต่งแล้วก็ตึง ซึ่งอันนี้ก็ใช่เลยค่ะ มันช่วยทำให้หน้าเราเต่งแล้วก็ตึง แล้วก็นี่ดูจากซองนะ มีความเป็นแบบว่าชอุ่มสีเขียวมีน้ำๆแปลว่าทำให้หน้าเราชุ่มชื้น ซึ่งมันใช่ค่ะ ซึ่งมันเป็นไปตามที่ซองมันบอกนะคะ มันมาเป็นกล่องค่ะ กล่องนี้มันจะมีทั้งหมด 5 อันนะคะ ซึ่งไอเนี่ยใช้ไปแล้วประมาณ 3 อันก็เหลืออีก 2 อันนะคะ คือเท่าที่ลองใช้นะ ใช้ไปตอนกลางคืนนะ แล้วก็ค่อยตื่นมาตอนเช้า รู้สึกว่าหน้าเรามันแบบดูชอุ่มชุ่มชื้นขึ้น พอมันชุ่มชื้นปุ๊บเนี่ยแปลว่าอะไร แปลว่าหน้าเรามันก็จะแต่งหน้าติดดีขึ้นง่ายขึ้นเลยค่ะ เพราะผิวเรามันไม่แห้ง รู้สึกอีกหนึ่งอย่างก็คือว่าพวกรอยสิวค่ะ รอยแดงๆของสิวเนี่ยพอใช้ไปปุ๊บ พอตื่นเช้ามาเฮ้ยมันแบบมันดูจางลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณสมบัติของเขาเนี่ยเขาบอกว่ามันจะช่วยรักษาพวกสิวพวกนี้ด้วย ทั้งสิวผดแล้วก็สิวอักเสบเนี่ยสามารถใช้ได้เลย อย่างของไอเนี่ยในช่วงที่แบบเป็นสิวปกติก็จะไม่ค่อยกล้าใช้มาสก์ใช่ไหมคะ แต่อันนี้เนี่ยก็คือใช้ได้หายห่วงเลยนั่นเองนะคะพูดถึงวิธีการใช้กันบ้างสำหรับไอซ์นะคะไอซ์ก็จะใช้ในตอนกลางคืน ก็หลังที่เราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ไอซ์ก็จะฉีดสเปรย์น้ำแร่หรือว่าสเปรย์อะไรสักอย่างที่ไอซ์ชอบเนี่ยไปให้หน้ามันชุ่มชื้นก่อน เสร็จปุ๊บไอซ์ก็จะแกะมาสก์นี้นะคะปั๊บแล้วเราก็จะเอามาสก์ที่ค่อยๆคลี่ออกคลี่ออกนะคะ แล้วก็ค่อยมาแปะลงบนใบหน้าของเรา ซึ่งก็เวลาแปะลงบนใบหน้าของเรานะคะ ก็ต้องมีการขยับจัดองค์ให้มันแบบว่าลงล็อกกับหน้าของเราแล้วพยายามดึงให้แผ่นมาสก์ตึงนะคะ เพื่อที่เนื้อของมาสก์เนี่ยมันจะได้แบบว่าเข้าไปแนบสนิทชิดกับผิวเรามากที่สุด พวกเซรั่มต่างๆ essence ต่างๆเนี่ยมันก็จะได้ซึมซาบเข้าไปชิดแนบกับผิวเรามากที่สุดนะคะ ยังไม่พอเท่านั้นค่ะ ด้วยความเป็นคน แกะมาแล้วต้องใช้ให้คุ้มของเรานะคะ เราก็จะมีการรีดค่ะ รีดซองขึ้นมานะคะ รีดซองขึ้นมาเพื่อที่มันจะมีเซรั่มหรือ essence ที่เหลือข้างในเนี่ย เราก็จะแงะมันออกมาค่ะ เอามาป้ายที่บนมาสก์ของเรานะคะ เพื่อที่จะให้มันแบบว่ารวมตัวกันแล้วมี essence มากยิ่งขึ้นเพื่อที่มันได้ซึมซับลงไปสู่ผิวเรามากขึ้นนั่นเองค่ะ เสร็จปุ๊บนะคะ ไอก็จะนอนรอค่ะ นอนรอทำนู่นทำนี่รอเล่นเกมรออะไรอย่างนี้ไปนะคะ ก็รอไปประมาณ 15-20 นาที ห้ามนะคะ ห้ามที่จะง่วงแล้วก็หลับคามาสก์ไปเลย โดยเฉพาะมาสก์ที่เป็นชนิดแผ่นแทนที่มันจะให้ความชุ่มชื้นกับผิวเราตื่นมาตอนเช้าเนี่ยมันจะดึงความชุ่มชื้นจากผิวหน้าของเราออกไปจนหมดเลยค่ะ พอผ่านไป 15-20 นาทีนะคะ ก็ค่อยๆลอกมาสก์ออกค่ะ แต่ยังไม่จบเพียงนั้นนะคะ อยากสวยต้องอดทนค่ะ เราจะต้องมีการนวดหน้านะคะ เป็นการนวดให้เซรั่มแล้วก็ essence เนี่ยนะคะ ซึมเข้าไปสู่ผิวหน้าของเรา มาสก์ที่เรามาสก์เอาไว้เนี่ยอย่าทิ้งมันไปค่ะ นวดมันเข้าไปนะคะ นวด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 ค่ะ พอนวดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ถึงเวลานอนได้แล้วค่ะ เอาหน้าชุ่มๆจะอุ่มน้ำแล้วนะคะ เข้านอนได้เลย นอนไปทั้งหน้าที่ชุ่มมาสก์อย่างนี้นะคะ ไม่ต้องล้างออกนะ เราอุตส่าห์ให้มันทำความชุ่มชื้นให้ผิวเราเนี่ยไม่ต้องไปล้างออกค่ะ นอนไปทั้งอย่างนี้เลยนะคะ ตื่นเช้ามาโอ้โห จะรู้สึกได้ถึงผิวหน้าที่แบบตึงขึ้นแล้วก็นุ่มขึ้นตอนล้างหน้าตอนเช้าเนี่ยจะรู้สึกได้เลยจริงๆนะคะสำหรับ ove Clear นะคะก็จะมาเป็นกล่องค่ะแบบนี้เลยนะคะ มีทั้งหมด 5 ชิ้นใน 1 กล่อง ซึ่งกล่องนึงเนี่ยก็จะราคาอยู่ที่ 470 บาท หันๆดูแล้วเนี่ยชิ้นหนึ่งราคาไม่ถึง 100 บาทเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ราคาโอเคมากๆนะถ้าเกิดว่าใครอยากหน้าใสเนี่ยก็ลองซื้อมาใช้กันดูนะคะ ไอซ์ลองแล้วรู้สึกว่าโอเคอยากให้ทุกคนได้ลองกันค่ะ คราวหน้าจะมา Review หรือว่าทำ how to อะไรให้ดูกันอย่าลืมติดตามกันนะคะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์กันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ